ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกังสารน้องกังแกงเร็วอาคุณครูเต้นมาลองมาแงมับดิไม่ได้เลยได้เร็วเดี๋ยวๆมันไม่โอ้โหมีเข็มขัดครบเลยนะชุดนี้นะใช่อคุณครูเต้นมาลองกังแกงดิขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน่องกังแกง จะถือไม่เดียวไปถือไม่เดียวไม่เดียวมีไหมเอาไม่เดียวไปมันบรรทัดมันบรรทัดไปตีพี่นัทเลยไเดียวไหมมาบรรทัดพี่บีมนะนี่นี่ไหนไหนไม่เอาไม่เอายวเจ้า่ไหนจีซุ่มเอาไม้เอาไม้บรรทัดพี่บีมใส่แว่นตาดำใส่แว่นตาดำเหมือนเลยนะแว่นตามีไหมนั่นไงนั่นไงบนหลังตู้นั่น อย่าร้องอัดคลิปอยู่อย่าร้องเดี๋ยวคุณครูห้ามร้อง